ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับมาเข้าสู่ช่วงที่2เป็นช่วงที่ตื่นเต้นอีกแล้วเพราะว่ามันก็ต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับใครหลายๆคนที่ประสบปัญหาเยอะไม่ใช่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะประสบปัญหาเรื่องของหนังตาตก
อืม จริงๆแล้วเป็นหาตัวเองกันแหละประจำใช่ไหม
มันก็ทั้งนั้นแหละพี่หมอคือคนเรา
เออถึงตื่นเต้นมากก็งงตื่นเต้นเรื่องอะไร
ไม่ใช่เอาอีกแล้วโดนกัดอีกแล้วคือหมายถึงว่าคนที่เขามีปัญหาเยอะแยะรวมถึงตัวเราด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องหนังตาตกมันก็ทำให้มันดูไม่สดใส
เออใช่อืม อืม อืม
ไม่ firm แต่ไฉนเลยนี่ขอเกริ่นก่อนสิครั้งที่แล้วยังไม่ได้เกริ่นบอกเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่
อืม เป็นว่า
The Royal Residence นะครับเป็นเขาเรียกว่าอัครสถานที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณเป็นอะไรที่คุณใฝ่หามาทั้งชีวิตลงตัวที่ The Royal Residence เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงแยกถนนนะครับเสนานะครับถนนเกษตรนวมินทร์มานะครับร่มรื่นบรรยากาศดีมากแล้วทำ
อืม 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 ใช่ ใกล้คลินิกเราด้วยเนาะ
ใช่แล้วเวลาเดินเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่า
เออ
คุณปล่อยออกไปทุกๆอย่างเลย
อืม
ต้องแวะเข้ามาดูฮะอ่ะกลับมาพูดต่อปัญหาในเรื่องราวของหนังตาตกเป็นปัญหาใหญ่แต่เราก็จะมีเทคนิคนะครับนวัตกรรมไหนนะครับที่จะมาตอบโจทย์และแก้ไขความเรียกว่าหนังตาตกได้
อืม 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 เออ
พี่หมอเอามาละคุยกันดีกว่าตีโจทย์ให้แตกเลยว่าหนังตาตกเนี่ยบางคนมันเกิดจากอะไร
ใช่ ใช่ ท่านผู้ชมหลายคนเคยสังเกตไหมครับว่า พอตอนเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะเราถ่ายรูปดูหน้าตาดูสดใส
อืม เออมันตาแบ๊ว
เออแต่ทำไมพอ30 up 35 40ถ่ายรูปแล้วรู้สึกหน้ามันแก่
อืม
แล้วสาเหตุอันหนึงลงไปโฟกัสที่ตานะ
อืม
ตาเราเป็นสระอี
อืม
รู้จักตาเป็นสระอีไหม
รู้
ก็คือว่ามันดูตกลงไงเอ๊ะสมัยก่อนหางตามันดูยกไงแต่ทำไมหางตามันตกลง
เออ เออ เออ
ซึ่งเมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะสารวันเตี้ยลงหางตาก็ตกลงตกลงตกลงถูกไหมมันก็ทำให้เราถ่ายรูปมาแล้วดูแก่
อืม อืม
นะซึ่งถ้าเกิดว่ายังน้อยๆอยู่เนี่ยนะเราสามารถแก้ไขแล้วกลับมาเป็นสระอีสระอีได้ไหม
อืม เออ
ไม่ได้
เออ
บางคนสระอีก็คือมีหาง
เป็นสระไอเอ้ยไม่ใช่
มี
เป็นกาลันดีกว่า
มีตีนกาเลยใช่ไหมเออนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับเรามาดูกันว่าไอ้สาเหตุของการที่
เออ ใช่ไหม
รูปตาของเราเนี่ยมันดูมีอายุเนี่ยนะครับนะ
อืม อืม
มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับอันนี้หนึ่งเลยพันธุกรรม
อืม ครับ
นะอันนี้มันจะตกมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วถ้าเคยไปตรวจสำรวจพันธุกรรมคุณพ่อคุณแม่ดูคุณพ่อคุณแม่ก็ตาตก
ครับ โอ้ใช
นะอันนี้ก็ต้องไปแก้ละนะต้องแก้ด้วยการผ่าตัดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าไม่เยอะบางทีตกนิดๆก็ดูน่ารักดีนะเออดูมีเสน่ห์ดี
่ อืมใช่ เออ ดูน่าสงสารดูเอ็นดูเอ็นดูดู enjoy eating อ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง
เออดูน่าสงสาร เออใช่ เออใช่แต่ลองทำหน้าหางตาตกให้ดูหน่อยสิ <laughs> เออโอเคไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นหรอกนะ
อ่ะ เหรอ
<laughs> อ่ะทีนี้อันต่อมาอ่ะเนี่ยอย่างของเธอเนี่ยก็คือรูปตาคุณแม่ก็เป็นอย่างนี้นะของเธอก็มีตกนิดนึงละนะแต่ทีนี้ถ้าพันธุกรรมยังไม่เท่าไหร่พออายุมากขึ้นนะ
อ่ะขึ้นแล้ว อืม เออช่างมัน ตกกว่านี้อีก
คนที่ตาโตอ่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่มีปัญหาคือตาโต
อืม แล้วจะมีไขมันที่เปลือกตาด้วย
มีไขมันที่เปลือกตาพออายุมากขึ้นตามันจะปูดปูดปูดมันก็ทำให้เปลือกตามันคือมันก็เหมือนกับบานพับอะนะ
เออ อืม เออ
ตายิ่งโตเท่าไหร่บานพับก็คือเหมือนบานพับปิด
อืม
เปลือกตาเนี่ยมันก็ต้องกว้างมากขึ้นเท่านั้นเพื่อจะปิดใช่ไหมทีนี้พออายุมากขึ้นบานพับมันก็ห้อย
อืม อืม เออ
นะห้อยอันที่หนึ่งคือผิวหนังมันห้อยตกลงมาคือถ้าผิวหนังมันเยอะพวกนี้ก็ไปตัดผิวหนังซะอันนี้หมอก็จะทำการตัดเย็บเหมือนกับว่าเป็นเย็บเหมือนกับว่าเป็นอะไรอะเหมือนทำตาสองชั้นไปเลยนะอันที่สองบางคนเนี่ยห้อยเพราะว่ามีไขมันพวกนี้จะอ้วนด้วยตาจะปูนๆออกมานะอันนี้ก็อาจจะผ่าตัดแล้วดูดไขมันไปเลย
เออ อืม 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 อ่า อ่า เออ อ่า
หรือบางทีอาจจะฉีดยาสลายไขมันก็ได้ถูกไหม
เออ ใช่
ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลของหนึ่งรูปตาพันธุกรรมนะเปลือกตาที่มันเยอะ
เออ อืม
นะหรือไขมัน3อย่างแล้วนะ
อ่าฮะ
อย่างสุดท้าย
อืม
กล้ามเนื้อ
อืมนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
หลายคน หลายคนไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันดึงตาลงครับ
อ่าฮะ
กล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อมือหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
กล้ามเนื้อรอบดวงตาของเรา
อืม
นะมีรูปให้ดูนะถ้าเราเลาะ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 หน้าเราผิวหนังเอาไขมันออกไปปุ๊บเราจะเห็นกล้ามเนื้ออยู่มัดหนึ่งซึ่งเหมือนหมีแพนด้าเลยเหมือนโจรเห็นไหมเนี่ยกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยจะเป็นหูรูดอยู่รอบๆดวงตา
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะทำหน้าที่คอยหลับตาปีเลย
เอ๊ะเหรอฮะอ๋อใต้ตาก็มีกล้ามเนื้อเหรอพี่หมอ
มันเป็นวงรอบๆเลย
อ๋
เพราะว่าเวลาเราหลับตาเนี่ยเอา
อ
ไม่เชื่อลองเอามือจับอย่างนี้จับตรงชิดเลยนะอ่ะแล้วหลับตาปี
อ่าฮะ อ่า
รู้สึกนิ้วมือขยับไหม
ใช่
นั่นแหละนี่คือกล้ามเนื้อรอบหูรูดตรงนี้นะ
อ๋อ มันเหมือนตรงเบ้าตาใช่ไหมพี่หมอ
ใช่แล้วมันก็เป็นกลมๆขอโทษนะนี่มันก็เป็นกลมๆรอบอันนี้เราขยับตาปีอันนี้เนี่ยมีหมดเลยตรงนี้มีหมดเลยเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามือมันขยับได้
อ่า อ่าอ่าอ่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเวลาที่ขยับปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อมันมาถึงบริเวณตรงขอบนี้เลย
ไม่อันนี้อีกมัดหนึ่ง
อ๋อเหรอ
นะมันจะเป็นอีกมัดหนึ่งใช่นะทีนี้ไอ้มัดเนี้ยมีความสำคัญยังไงมัดนี้มีความสำคัญคือคอยหลับตาปีเรานึกถึงถุงเงินน่ะที่มันมีเชือกลูดอ่ะ
อะไรเนี่ยมันเยอะจัง อืม ครับ เออ ครับ
ไอ้เชือกลูดเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันกับกล้ามเนื้อมัดนี้แหละ
อืม อืม
มันมีหน้าที่หลับตาปีซึ่งในตอนที่เด็กๆกล้ามเนื้อมัดนี้ยังบางอยู่
อืม
ผิวก็ยังหนาพอเราลูดปุ๊บเนี่ยนะครับหลับตาปีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่แต่พอเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อก็หนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้นผิวก็บางลงบางลงบางลงมันก็เหมือนกับเชือกมันเส้นใหญ่ขึ้นแต่ถุงรูดเนี่ยผ้าเนี่ยมันบางลงบางลงพอเรารูดปุ๊บมันก็เป็นจีบหมดแหละจีบตรงไหนบ้างจีบตรงนี้ก็เรียกว่าตีนกา
อืม อ่า จีบ เมื่อก่อนมีจีบปากจีบคอนะตอนนี้มีจีบตาแล้ว
ใช่รอบดวงตาก็ทำให้หน้าดูเหี่ยว
เออ ดูแก่
ดังนั้นเราการคลายโบท็อกที่เขาฉีดหางตาเนี่ยเขาฉีดมัดนี้แหละให้มันคลายพอคลายปุ๊บตีนกาหาย
อืม เออ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นไอ้มัดนี้นี่นะครับไม่ใช่แค่เวลาเรายิ้มแล้วมันจีบอย่างเดียวนะมันทำให้
เออ
ดึงหางคิ้วให้ตก
นี่อย่าไปดึงเยอะสิพี่หมอยัง
ดึงอย่างเงี้ยให้ตก
เด้งอยู่
ก็เพราะว่ามันเด้งไงถึงต้องเอามือดึงคือถ้าเกิดว่ามันไม่ต้อง
อืม อืม
มันนั่นก็ไม่ต้องเด้งมันยืนอยู่เฉยๆมันก็เป็นอยู่แล้ว
อืม
นะเพราะมันจะดึงตลอดเวลาแต่อันนี้คือเนื่องจากว่ามันเด็กมากไงมันเลยต้องเอามือดึงเยอะๆให้มันดูแก่เข้าใจยัง
อืม กลับบ้านแล้ว แหม40แล้ว
ใช่ไหมของเธอแค่เอามือเนี่ยง้างขึ้นมาปุ๊บมันตกเลยยังไม่ทันแตะหน้าเลยมันตกแล้ว
เออ อะไรตาเราโตนะ
เอาละ
ตาเราโตเป็นไข่ห่าน
โอ้งั้นตาพี่เล็กก็ได้
เออ เออเออใช่
โอเค
เออ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการคลายหางตาตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือหางตามันก็จะยกขึ้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ ไอ้คิ้วของเรานี่นะรูปคิ้วของเราเนี่ยมันมีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่หางตาตกอย่างเดียวคิ้วเนี่ยที่ตกลง
ครับ อืม อืม
มันก็ทำให้โหงวเฮ้งดูไม่ดีเขาบอกใช่เขาบอกคิ้วที่สวยเนี่ยมันก็จะต้องแบบว่ากระดกโก่งโค้งขึ้นไปนิดนึงนะแล้วก็ปลายหางคิ้วเนี่ย
ไม่ดีเลย อ่า เออ มีตัวอย่างหางคิ้วบ้างไหม
หางคิ้วทำไมอ่ะ
ที่มันดูกระดกสวยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวให้ดูรูปว่าคิ้วที่สวยได้รูปเนี่ยก็คือว่าหัวกับหางเนี่ยอยู่ในแนวระนาบ
อืม อืม
นะหัวคิ้วกับหางคิ้วอยู่ในแนวระนาบแล้วจุดของหัวคิ้วเนี่ยจะลากจากปลายจมูกไปที่ขอบตาด้านในแล้วก็ไปจดนะนั่นคือหัวคิ้วที่สวยหางคิ้วคือปลายจมูกไปหางตาแล้วก็ไปจดคิ้วนี่คือหางคิ้วที่สวยแล้วก็หัวกับหางเนี่ยต้องอยู่ในแนวระนาบ
อืม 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 จ้ะ อืม
เอาละทีนี้ เนี่ยนะครับนะไอ้คิ้วตรงนี้เนี่ยมันเปลี่ยนรูปได้ตามอายุของเรา
อืม อืม
นะมันจะยกขึ้นยกลงเนี่ยเพราะกล้ามเนื้อรอบๆคิ้วเนี่ยมันมีปัญหาดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการใช้โบท็อกซ์มาคลายกล้ามเนื้อมีวิธีการปรับเขาปรับยังไงเขาก็ปรับอย่างนี้คือรูปคิ้วของเรานี่นะครับนะมันก็มีกล้ามเนื้อที่มาควบคุมมันเนี่ยอยู่หลายมัดมัดที่หนึ่งคือไอ้กล้ามเนื้อที่ลูดรอบดวงตาที่ทำให้ตาจีบที่หลับตาปีเนี่ยกล้ามเนื้อมัดที่สองคือกล้ามเนื้อหน้าผาก
อ่า ครับ อืม ครับ อ่าฮะ อืมบริเวณนี้เลย
กล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ดึงคิ้วขึ้น นะก็คืออยู่ตรงนี้ไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยยังดูในรูปเนี้ย
อ๋ออืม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 
นะเวลามันหดตัวมันก็จะยกคิ้วเราขึ้นทั้งแผงเลย
อืม
เวลาที่เราเลิกคิ้วเลิกขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อมัดเนี้ยหดตัว
อืม
แล้วถ้าหดมากๆเลิกคิ้วบ่อยๆ
อุ้ยเป็นรอยบ้างเลยนะ
มันก็จะเป็นรอยอีกนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เออ ไม่รู้อะ
รอยบากๆอยู่ตรงหน้าผาก
แต่ดูไม่ดีอะ
ใช่แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับพออายุมากขึ้นเปลือกตามันห้อยลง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 เขาก็จะชดเชยการที่เปลือกตาตกด้วยการใช้คิ้วยกเปลือกตาขึ้นไว้อยู่เรื่อยๆ
อืม โอ้โห
พอยกอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็เลยเป็นความเคยชินก็จะทำให้
ตรงนี้เป็นรอยเยอะๆจริงๆอ่ะโอ้ เป็นรอยสึกเลยอ่ะ
เกิด รอยสึกข้างบนตรงนี้ปล่อยทิ้งไว้นานๆก็จะเป็นรอยบากลงไปบนผิวแก้ยากเลยล่ะ
โอ้ต้องมาเติมฟิลเลอร์อีก ดูแย่จัง
ทีนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับถ้าฉีดโบท็อกซ์ต้องระวังเพราะว่ามันจะคลายพอคลายหมดปุ๊บตาก็จะลู่ลงเพราะฉะนั้นคนไข้จะมาบ่นว่า
ครับ เออ
ลืมตาไม่ขึ้น
เออ
นะเพราะว่าโดยปกติหรือตามันดูตกลงเนี่ยเพราะว่าเขาใช้กล้ามเนื้อมัดเนี่ย
อืม ครับ
ในการยกตลอดนะก็ต้องมาปรับกันนะครับนะแต่ว่าเอาเป็นว่านะคิ้วจะยกเนี่ยได้สวยเนี่ยก็เกิดจากไอ้กล้ามเนื้อมัดเนี่ยยกขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากคิ้วมันยกเกินไป
อืม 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 อืม
มันเกิดจากคิ้วเนี่ยมันต่ำลงมาต่ำลงมาสารวันที่ลงหรือคิ้วมันไปชิดกับดวงตา
อืม
ซึ่งไอ้การที่คิ้วหัวคิ้วเนี่ยมันไปชิดกับดวงตานี่นะมันเกิดจากกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่ง
อืม
ซึ่งอยู่บริเวณหัวคิ้วนี่ให้ดูนะกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ยนะมีหน้าที่ดึงคิ้วเข้าหากันอย่างนี้เวลามันหดตัวมันจะดึงอย่างนี้
อืม อืม
ดูตามรูปเลยนะมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
นะเวลาคนที่อย่างเงี้ย ก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อมัดนี้
อืม โอ้
กล้ามเนื้อมัดนี้บางคนเนี่ยชอบขมวดคิ้วอยู่เรื่อยๆมีอะไรปุ๊บขมวดคิ้วมีอะไรปุ๊บขมวดคิ้ว
เออ และคิดและคิดน้อยนิดนึงก็เป็น
ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมัดนี้ก็จะปูดออกมาแล้วพอบวมขึ้นตรงนี้ปุ๊บนะหน้าผากเลยเป็นร่องคือหน้าผากเขาว่าปกติแต่กล้ามเนื้อมันพอกมันปูดออกมาไงเพราะอะไรรู้ป่ะคุณคิดตลอดเวลามันก็ปูดบวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้น
อืม อืม เออ เออ เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็จะเกิดเป็นร่องบากตรงนี้
แล้วบางคนนะมาคลายกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วนะยังเป็นร่องอยู่อีก
ดังนั้นถ้าเราคลายตรงนี้ปุ๊บ
อืม
คิ้วก็จะแยกห่างออกจากกันแล้วก็จะยกขึ้น
ครับ
อันนี้ก็สามารถแก้ได้
เออ
นะครับนะทีนี้กล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่เธอบอกว่าเมื่อกี้เธอขยับตรงนี้แล้วตรงนี้ขยับมันมีอีกมัดหนึ่งใช้ยู่จมูกอย่างนี้
อืม เออ
กล้ามเนื้อมัดนี้ก็จะดึงหัวคิ้วลงเหมือนกัน
อืม
ดังนั้นแล้วนี่นะครับถ้าหัวคิ้วใครมาชี้เปลือกตากันไปแล้วก็คลายตรงกล้ามเนื้อมัดตรงนี้ที่ดึงหัวคิ้วลงทั้งหมด
อืม อืม อืม
พอคลายเสร็จปุ๊บมันก็จะลอยตัวขึ้นมา
อืม
ถ้าใครที่ต้องการให้หางคิ้วมันยกสูงเราก็คลายตรงกลางหน้าผากตรงนี้แล้วไอ้ตรงข้างๆตรงนี้ก็จะเกิดการยกขึ้นไป
อ๋อ
นะครับหรือคลายตรงบริเวณหางตาหางตาก็จะยกขึ้นไป
อืม
แล้วแต่ว่าอยากได้ทรงไหน
อืม
ได้เลยนะครับนะใช้กล้ามเนื้อปรับเสร็จปุ๊บ
เออ อืม
เอาถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาดินสอเขียนคิ้วจัดอีกหน่อยโอ้โหทีนี้อยากได้คิ้วแบบไหนล่ะ
อืม อ่ะทีนี้ถามเพิ่มนิดนึง
อืม
บางคนนี่นะที่เขานิยมมันตอนนี้คือการร้อยไหมยกหางตา
อืม เออ
ควบคู่กับการฉีดโบท็อกซ์
ก็อันนี้เราดึงผิวไง
เออ
ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าไม่นั่นเขาก็ผ่าตัดผิวเย็บดึงขึ้นไปเลยแต่ถ้าเกิดบางคนไม่อยากผ่าตัดไม่อยากมีรอยแผลเป็นไม่อยากพักฟื้นก็ใช้ไหมยกกระชับก็ได้นะครับก็คือถ้าเปลือกตามันเยอะก็ใช้ไหมควบคู่กันไปบวกกับกล้ามเนื้อไอ้บวกกับการคลายกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ ครับ เออ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็จะช่วยให้หางตามันดูโตขึ้นแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่มีแผลเป็น
เออเออ อ่าฮะ
นี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้เราปรับ
มา support มาช่วยได้เยอะเพราะว่านวัตกรรมเดี๋ยวนี้เทคนิคเดี๋ยวนี้มันก็
ได้หลายอย่าง อ่า
เยอะนะกับการ
โอ้
support ให้คนเนี่ยดูดีขึ้น
ลืมไปอีกอันหนึ่ง
ว่า
บางคนทำไมรู้ไหม
ครับ
พออายุมากขึ้นไขมันตรงนี้บุบพอบุบปุ๊บผิวมันก็ drop ลงมา
นี่ไงช่วงหน้า
ดังนั้นบางทีจะต้อง ยกผิว
อืม
ก็คือเติมฟิลเลอร์เขาเรียกว่า volume facelift เนี่ยใส่เข้าไปตรงบริเวณนี้
อืม
ผิวก็หางตาก็จะยกขึ้น
อืม
แล้วก็ firm ด้วยการร้อยไหม ดังนั้นคือทำทุกชั้นเลยนะหนึ่งชั้นกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อที่ดึงรั้งไว้ซะ
เออ เออ อืม
สองผิวตรงนี้มันหย่อนเพราะว่าฟองน้ำหายไปก็เติมฟิลเลอร์ไปแทนไขมันซะ
อืม อืม
เพื่อให้ยกผิวขึ้นสามผิวมันย้วยก็เอาร้อยไหมยกกระชับขึ้นไป
อืม อืม อืม
แล้วแต่ว่าปัญหาของคุณเกิดจากอะไร เพราะแต่ละคนมันไม่ต้องทำทุกอย่างนะ
อืม
เพราะบางคนถ้าไม่บุบก็ไม่ต้องไปเติม
อืม
แต่ถ้าบุบเนี่ยเติมขึ้นมาปุ๊บตาจะโตนะหางตาจะยกขึ้นสวยเลย
อืม อืม
เพราะว่า
โอ้เหมือนเรา
มันเติมตรงเนี้ยมันยกผิวตรงนี้ขึ้นไปเหมือนเป็นเสาค้ำยัน
เหมือนเราเลยเหมือนเราเลย เหมือนเราเลยดูดีขึ้นเออ
เออใช่ เหมือนเรา
บ้าเหมือนเรา
เอาเหรอ อ๋อเหมือนเรา
นะครับก็เป็นกลไกนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็หัดควบกั้นซะบ้าง
เออ
เหมือนเราไม่ใช่เหมือนเราเหมือนเราเลยเหมือนเราเลยเหมือนเราเลย
เหมือนเรา เอ๊ะ
เออนะ
นะถึงบอกว่าคือคนเราก็มีปัญหาแตกต่างกันไปครับเราจะ
อืม
select ให้ตรงปัญหายังไงได้นะครับก็มาถามผู้เชี่ยวชาญมาหาคุณหมอนะครับหรือมาหาเรานะครับเราก็จะดูแลให้ท่านได้นะครับว่าคุณเนี่ยควรจะแก้ไขแบบไหนถึงจะถูกวิธีนะ
อืม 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 อ่า ใช่
ว่ากลไกไหนถึงจะช่วยคุณให้คุณดูดีได้นะครับช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันกับพวกปัญหาของความตอบนี่หมายถึงว่าที่โครงสร้างของหน้า
เออ ที่เมื่อกี้ขมับเออพวกนี้ตอบทั้งหลายเนี่ย
ขมับตอบแก้มตอบโอ้ยปัญหาเรื่องราวพวกนี้นะครับพลาดไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะมาช้ามาเร็วมาเจอกับคุณฉะนั้นเรามารู้พร้อมกันว่าเราจะแก้ไขแบบไหนครับไปเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับกับช่วงของ
อืม อืม
Smart Makeover ครับ